สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซโค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซโค้งเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้คลิปเดียวสามความเห็นจัดไปนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนัดที่สองนะครับเซอร์เวดาสเวดดาจากเซอร์เบียครับจะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลเกมแรกเนี่ยเป็นมัคคาบี้เปิดบ้านชนะมาก่อน สามสอง นะครับเซอร์เวดาเนี่ยฟอร์มดีมากในลีกนะครับชนะห้าเกมรวดคู่กองหน้าเปเรซันดาคาไทเล่นกับอเลสซานดาเปซิกนะครับเจอกับมัคคาบี้ไฮฟาที่มีเทรอนเชอรี่กองหน้าสุรินามครับเล่นกับแฟรงค์เพียรอตหัวหอกชาวเฮตินะครับแน่นอนโดยเงื่อนไขเนี่ยเซเวด้าบังคับชนะเลยครับต้องชนะเท่านั้นเพื่อหวังเข้ารอบถ้าชนะหนึ่งประตูต่อเวลาชนะมากกว่าหนึ่งประตูจะพลิกเข้ารอบแบ่งกลุ่มนะครับคือผมดูแล้วทรงแบบนี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเซเวด้าในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับตามยี่ห้อแบบฉบับบอลเซอร์เบียเทคนิคดีครับผมดูแล้วเกมนี้น่าเชียร์ครับเซเวด้าสเวด้าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นเพื่อเข้ารอบนะครับเชียร์เซเวด้าสเวด้าในค่ำคืนวันนี้ได้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซด์โค้งท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซด์โค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่เนี่ยเรื่องมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาถึงรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับในเลกที่สองในเวลาตีสองตรงไปดูเบนฟิก้าครับจากโปรตุเกสนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางดินาโมเคียฟจากยูเครนครับโดยคู่นี้เจอมาเกมที่แล้วเนี่ยเล่นกันในสนามกลางนะครับเป็นทางเบนฟิก้าชนะดินาโมเคียฟสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเบนฟิก้าสุดยอดเลยนะครับชนะห้าเกมรวดครับเกมล่าสุดก็ชนะดินาโมเคียฟมา สองศูนย์ ในรอบที่แล้วแล้วนะครับส่วนทางดินาโมเคียฟชนะหนึ่งเสมอสามอ่าเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้เบนฟิก้ามาในเลกแรกแล้วนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเบนฟิก้าวันนี้ตรงกลางจะมีทางราฟาซิลวาปั้นเกมเป็น playmaker นะครับหน้าเป้าใช้เป็นทางกอนซาโลรามอสตัวเก่งของเขาครับส่วนทางดินาโมเคียฟตรงกลางมิโคล่าชาปาเรนโกครับหน้าเป้าอาเตมเบเซดินครับก็ต้องบอกว่าเบนฟิก้าชนะมาก่อนนัดที่แล้วทำให้วันนี้กุมความได้เปรียบไว้ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะผ่อนเกมลงไปนะครับเพราะวันนี้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆของตัวเองครับส่วนดินาโมเคียฟไม่มีทางเลือกครับวันนี้ต้องเปิดหน้าบุกใส่สถานเดียวแล้วก็บุกมั่วซั่วใส่เบนฟิก้าในบ้านเบนฟิก้าเนี่ยโอกาสโดนกระซวกสูงมากนะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้โอกาสที่ดินาโมเคียฟจะโดนถลุงอีกเนี่ยมีสูงครับผมมองว่าวันนี้เบนฟิก้าจะรัวเอาชนะดินาโมเคียฟได้ในท้ายที่สุดสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันสนับสนุนกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราปั่นไซด์โค้งด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้กับเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะวันนี้ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนะห้าทุ่มตรง ยี่สิบสามนาฬิกา ตรงเลยนะอโปเอลนิโคเซียครับจะพบกับเยอร์การ์เด้นนะนิโคเซียชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเยอร์การ์เด้นชนะสามเสมอสองฟอร์มต่างกันพอสมควรคู่นี้นัดแรกเยอร์การ์เด้นถล่มในบ้านตัวเองมาสามต่อศูนย์วันนี้ต้องมาเยือนนะตัวเล่นครับนิโคเซียวันนี้ครับฟังโกเฟรารี่จอร์จี้คอสตาดินอฟและกองหน้าบราซิลอย่างมาควินยอสนะส่วนเยอร์การ์เด้นครับมีฮามาเอ็กดาวแมกนุสเอริกเซนและ วิกตอร์เอ็ดวาร์ดเส้นนำทีมมาคู่นี้นิโคเซียบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆถึงจะยิ้มหวานได้แต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งเราดูแล้วเยอร์การ์เด้นดูดีพอที่จะบุกมาแล้วไม่ถึงแพ้เผลอๆย้ำแค้นอโปเอลนิโคเซียเจ้าถิ่นได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่ทีมเยือนนะฝากแฟนๆปั่นไซโค้งที่เยอร์การ์เด้นนั่นเองนะครับเอาอย่าลืมนะติดตามมาได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันหมดเลยนะปั่นไซโค้งพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ